สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดง โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดงมีอีกหนึ่งกิจกรรมที่น่าสนใจก็คือตลาดนัดน้อย หรือตลาดนัดยุวชนคนพอเพียงครับ โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดง งดใช้ถุงพลาสติก แต่ใช้ถุงผ้าแทนครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ค่ะไอด้าค่ะ
วันนี้จำหน่ายอะไรบ้างครับ
ผักกาดทอดค่ะ ผักชีไทย แล้วก็ผักกระแยงแล้วก็ผักชีค่ะ
ที่มาของผักนี้เป็นยังไงครับ
ปลูกจากสวนหลังบ้านสามารถ
เยี่ยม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 ไปเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อเตยค่ะ
ชื่อออมสินค่ะ วันนี้จำหน่ายอะไรบ้างครับ
มะม่วงค่ะ
มีทั้งแบบดิบแล้วก็แบบสุกค่ะ เอ่อที่มาของมะม่วงนี้คือยังไงครับ ปลูกจากสวนหลังบ้านค่ะ แล้วก็ปลอดสารเคมีค่ะ โอ้เยี่ยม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 ไปเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
สวัสดีค่ะชื่อเฟิร์นค่ะ
จำหน่ายอะไรบ้างครับ
มีปลาแห้งข้าวต้มมัดแล้วก็หมกปลาค่ะ
ที่ที่มาของผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรครับ
เอ่อการเลี้ยงปลาในบ่อค่ะ แล้วก็นำมาตากแห้งค่ะข้าวต้มมัดจะเป็นข้าวใหม่แล้วก็นำมาทำค่ะ หมกปลาจะเลี้ยงไว้ที่บ่อค่ะ แล้วก็นำมาทำค่ะเป็นปลาแห้งค่ะ
เยี่ยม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 ไปเลยครับ
เจ้าเอา
สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
แดงค่ะ
อยู่บ้าน
วันนี้จำหน่ายอะไรบ้างครับ
มะม่วงแช่อิ่มค่ะ
ที่มาของผลิต
ผ้าเหลืองพระราชทาน
ผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรครับ
จาก
มันมีแล้วมันครบก็สิ
ที่สวนหลังบ้านค่ะกินไม่ทันก็เลยเอามาแปรรูปค่ะ
มันก็สิได้วันจันทร์ซุ่มเขาบอกวุ่น เลยเหมือน
เยี่ยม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 ไปเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ชื่อน้ำค่ะ
จำหน่ายอะไรบ้างครับ
เป็นกล้วยฉาบรสบาร์บีคิวค่ะ
ที่มาของผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรครับ
การปลูกกล้วยค่ะ มันสุกจนกินไม่ทันเลยเอามาแปรรูปเป็นกล้วยฉาบรสบาร์บีคิวค่ะ
เยี่ยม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 ไปเลยครับ สวัสดีครับชื่ออะไรครับ
ครับ
จำหน่ายอะไรบ้างครับ
กล้วยหอมครับ
ที่มาของผลิตภัณฑ์นี้คืออะไรครับ
กล้วยหอมจากหลังบ้านโรงเรียนครับ
เยี่ยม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 ไปเลยครับ ชอบของเตรียมตะกร้าแล้วเมนูเย็นนี้แกงหน่อไม้ โรงเรียนชุมชนบ้านป่าแดงเป็นสถานศึกษาพอเพียง โดยส่งเสริมให้นักเรียนรู้จักประหยัดประกอบอาชีพ ปลูกผักทานเอง โดยสมสเคมว่าเยี่ยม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 ไปเลยครับ